ครับก็สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับของวันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับช่วงเย็นวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนสองเล่มนะครับ เสนอขายในราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งถือว่าถูกสุดๆนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับเป็นงานตีล้อมจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากแก่นไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วย อ่าปักหมุดฝักด้วยทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวน้ำป้อรัดหวายปอกเก้าให้ทั้งสองเล่มนะครับ อ่าขายให้ถูกสุดๆแล้วกันนะครับ ราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับสองเล่มเท่านั้นนะครับผมนะครับ ครับโดยละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาว สิบจุดหก นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาว สิบจุดหก นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับเล่มที่หนึ่งเล่มนี้นะครับนะครับผม อ่านะครับ อ่ามีรอย ยางไม้ประดู่นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อน ส่งนะก็ปัดให้อีกทีนะครับอ่านี่เล่มที่สองนะครับ เล่มที่สอง ใบมีดยาว สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับ อ่าใบมีดยาวนะครับ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับเสนอขายในราคาถูกสุดๆแล้วกันนะครับ ลดพิเศษสุดๆนะครับวันนี้นะครับ อ่า เล่มละ หกร้อย ห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับอ่าตอนแรกน้าปอว่าจะขายหกร้อยเก้าสิบนะครับน้าปอพูดผิดก็เลยเป็นหกร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ อ่าพูดว่าหกร้อย ห้าสิบแล้วก็เป็นหกร้อยห้าสิบนะครับ อ่าหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ งานเกรด A พรีเมียมนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากซื้อไปแล้ว มีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับนะครับผม อขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม